ไตรภูมิ มันพูดเรื่องมันเรื่องใหญ่โตของฐาน ไตรภูมิ ที่ท่านแสดงถึงเรื่อง ภูมิสาม คือว่า ตามลงไปกว่ามนุษย์ เขาเรียกว่า สัตว์เดรัจฉาน เปรตอสุรกาย นี่เรียกว่าภูมิหนึ่ง มนุษย์เนี่ยเป็นภูมิอันหนึ่ง มนุษย์ทุกชาติทุกภาษาเป็นภูมิหนึ่ง สูงขึ้นไปกว่าเทพบุตรเทพดา เป็นภูมิอันหนึ่ง ไตรภูมิคือ ภูมิสาม ที่ท่านแต่งเมื่อครั้ง กรุงสุโขทัยยังเจริญอยู่ ดูเรื่อง ไอ้แต่งไตรภูมิคือพระเจ้าลือ พระเจ้าลือชัย แต่งครั้งนั้น ท่านแต่งท่านกล่าวถึงเรื่อง นรก ที่อยู่นั้นตรงนั้นตรงนั้น เกิดตรงนั้นเป็นนั้นอะไรต่างๆอย่างแม่น้ำอจิรวดี เป็นแปลวของนรก เป็นช่องของนรก แม่น้ำอจิรวดีแปลว่ามันร้อน ก็เลยอธิบายว่า เกิดที่ช่อง ฟองนรก ที่พุ่งขึ้นมา พูดถึงเรื่องภูเขาต่างๆ ที่เกิดของภูเขา มากมายหลายอย่างหลายประการ พูดถึงเรื่องชมพูทวีป ปุพเพเทหทีปมรโคยาทีปกุรุอุดรกุรุทวีป ในมนุษย์ของเรามีสามทวีป พูดถึงเรื่องสวรรค์ ก็มีหลายอย่างหลายประการ กล่าวถึงเรื่องต้นไม้บดิกชาติ เป็นต้นไม้ ที่พระอินทร์ ประจำอยู่ เป็นสมบัติของพระอินทร์ นั้นกล่าวยืดยาวกว้างขวาง คราวนี้จะกล่าวไตรภูมิของคนเรา ที่มีภูมิสาม จิตใจอันใดของมนุษย์ ที่มันเลวทรามที่สุด เดือดร้อนที่สุด ต่ำช้าที่สุด ความโกรธความโลภความหลง โดยไม่มีสติ เผาผลาญจิตใจของคน อยู่ทุกขณะหรือเป็นบางครั้งบางคราว เกิดขึ้นมาแล้วเผาผลาญ ให้เดือดร้อน รำคาญ ไม่สบายใจ อันนั้นน่ะเรียกว่า ทุกขติ สัตว์ที่มีความเดือดร้อนอย่างนั้นเรียกว่าทุกขติ มันมีความสุขสบาย อยู่ตลอดกาลเวลา เป็นมนุษย์ แต่ว่าใจเป็นสัตว์เดรัจฉาน หาลกลักชกขโมยสิ่งของ ช่องช่อชกชิงลงเลยช่อชิง วิ่งราว หลอกลวงหากินในประการต่างๆมันนี้เรียกว่าทุกขติ เพราะ คนผู้นี้แหละ มันจะไปเกิดทุกขติก็เพราะเหตุทำความชั่วนั่นแหละ ที่เป็นสัตว์ สาราสิ่งที่ว่าเป็น ไปตกนรกอเวจี เพราะจิตอันนี้แหละ มันก่อขึ้นแต่เบื้องต้น ตั้งขึ้นแต่เบื้องต้น ที่คนเรานี่แหละ เป็นเหตุไปก่อน ตายแล้วมีหวังเลย ได้ไปทุกขติ คนเรานั่นเป็นคนดีๆอยู่ แต่ใจนั้น เลวทราม เป็นสัตว์เป็นเปรตอสุรกาย ท่านเรียกว่ามนุษย์สติมนุษย์สติรชาโน มนุษย์เปรโต มนุษย์นรโก เป็นมนุษย์แต่เป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นเปรตเป็นอสุรกาย มนุษย์เป็นภูมิต่ำ มนุษย์ของคนเราสร้างขึ้นมา ให้เกิดมีในตัวของตน ภูมิของมนุษย์คราวนี้ อย่างมนุษย์ธรรมดาสามัญ มีความโอบอ้อมอารี สงเคราะห์สงหาซึ่งกันและกัน ผ่อนผันสั้นยาวให้อภัยซึ่งกันและกัน ไม่ถือเกียรติถือโกรธ มันเกิดขึ้นมาโกรธขึ้นมา ก็ระงับไว้ ไม่ให้แสดง ปฏิกิริยาการต่างๆ นั่นเรียกว่ามนุษย์ ภูมิของมนุษย์ ภูมิของมนุษย์แท้ เรียกว่ามนุษยธรรม อะไรที่เรียกว่ามนุษยธรรม ต้องมีศีลห้า ต้องมีศีลแปดเป็นการเวลาตามกาลเวลา อันนี้ข้อใหญ่ๆท่านอธิบายไว้ ปลีกย่อยออกไปก็คือว่า สงเคราะห์สงหามีเมตตาปราณี เอ็นดูซึ่งกันและกันให้อภัยซึ่งกันและกัน มันปลีกย่อยออกไป มนุษย์โส เป็นมนุษย์โดยแท้ มนุษย์เทโว เป็นมนุษย์แต่เป็นเทวดาเป็นเทวบุตร คือมีหิริโอตตัปปะ ละอายต่อบาป เกรงกลัวต่อบาป มีความละอายเท่านั้นน่ะมีความกลัวเท่านั้นน่ะ หมดเลยครอบไปหมดเลย ละอายบาปกลัวบาปก็ไม่ทำบาปนั่นสิ ส่วนความดีทั้งปวงหมดปลีกย่อยนอกจากนั้นอีก นับไม่ถ้วนถ้าอายบาปกลัวบาปแล้ว มันจะโกรธให้แก่คน แก่บุคคลใดก็ตาม ละอายความโกรธอันนั้น มันเกลียดเขาก็ละอายความเกลียดอันนั้น ความกลัวความอะไรความกลัวความเกลียดอะไรความกลัวความละอายนั้น เป็นเหตุให้ระงับได้ มนุษย์ ธรรมดาต้องระงับได้ด้วยอาการอย่างนี้ ถ้าเป็นเทวดาแล้ว มีความเอ็นดู มีหิริโอตตัปปะแล้วก็มีความเอ็นดู จะโกรธใครก็ไม่สามารถโกรธด้วยเอ็นดูคนนั้น จะเกลียดใครก็ไม่สามารถเกลียด สงสารคนนั้น สัตว์นั้น และสิ่งนั้นนั้น มนุษย์อย่างนี้เรียกว่า มนุษย์เทโว สามภพสามภูมิ เกิดจากมนุษย์คนเดียว แล้วเกิดมาเป็นมนุษย์นี่ได้ชื่อว่า ภูมิของมนุษย์ได้ชื่อว่าสูงสุด ได้ชื่อว่าต่ำสุดทำดีก็ได้ สูงถึงเทวบุตรเทวดา หรือสามารถจะทำให้อินเป็นพรหมก็ได้ สามารถทำให้บริสุทธิ์บริสุทธิ์ถึงมรรคผลนิพพานก็ได้ เลวทรามที่สุด ก็มนุษย์นี่แหละ ทำชั่วช้าเลวทรามที่สุด เป็นมนุษย์แล้วแต่กลับทำชั่ว จนเหลือที่จะเป็นมนุษย์ น่าสงสาร มนุษย์คนเรา เป็นมนุษย์แล้ว ดีผู้กุศลผลบุญให้เกิดเป็นมนุษย์ สมบูรณ์บริบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง ตลอดถึงอวัยวะทุกชิ้นทุกส่วน แต่ตนเองไม่รู้จักเรื่องของมนุษย์ ทำมนุษยธรรมนี่ให้เสื่อมทรามเลวทรามลงไป เป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายแต่ยังไม่ทันตาย เป็นมนุษย์อยู่ดีๆเนี่ยจะทำตัวเป็นเลวทรามลงไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นเปรตเป็นอสุรกาย จึงน่าสงสารมาก เพราะฉะนั้น เราควรพิจารณาตัวของเรา ทุกวันทุกวัน เราอยู่ในภูมิใด มากกว่าเพื่อน อยู่ในภูมิสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายหรือ อยู่ในภูมิมนุษย์ หรืออยู่ในภูมิเทวบุตรเทวดา มากกว่า ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่นี่นะ รีบเร่งกรวดกราพิจารณาตัวเสีย เราชอบ เป็นมนุษย์เป็นเทวบุตรเป็นเทวดาอินทร์พรหมให้สูงขึ้นโดยลำดับ ไม่ใช่ชอบต่ำ เป็นมนุษย์แล้ว อยากจะดีขึ้นไป คือคนเราโดยส่วนมาก อยากจะให้มนุษย์เราเป็นคนดี ความดีนั่นคือความสุขนั่นแหละ ใครก็อยากจะได้สุขยิ่งๆขึ้นไปทั้งนั้นน่ะไม่มีใครอยากจะได้ทุกข์หรอก คือความดีเนี่ย แต่คนก็ไม่กระทำความดี โกหกหลอกลวงตนเอง ความดีแทนที่จะทำให้มันเจริญงอกงามขึ้นในตัวของตน กลับไปทำความชั่ว อยู่ใกล้ๆเนี่ย ไม่ได้อยู่ไกลที่ไหนหรอก นรกสวรรค์อยู่ตรงนี้แหละตัวใจของเรานี่แหละ เราอยากจะทำดีจะไปโกหกตน สิ่งใดไม่ดีก็จงละเสีย สิ่งใดดีก็จงรักษาไว้ ให้มันเจริญงอกงามขึ้น จึงจะเป็นมนุษย์อันวิเศษสูงสุด สมกับที่เราอยากจะเป็นคนเป็นมนุษย์ ได้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ยากนักยากหนาที่จะได้มาเป็นมนุษย์เช่นนี้ บุญกรรมส่งมาให้นำมาให้เป็นมนุษย์แล้ว แสนยากที่สุด ท่านอุปมาเปรียบเหมือนกันกับ เต่าตัวหนึ่ง เกิดอยู่ในแม่น้ำมหาสมุทรกว้างขวางใหญ่โต ร้อยปีพันปีจะโผล่ขึ้นมา แอกน้อยลอยในทะเลนั่น มันจะโผล่ขึ้นมาถูกแอกนั้นน้อยนักน้อยหนา ช่องนิดเดียว แค่ศอกนี่ก็ไม่ได้ ชั้นใดมนุษย์ที่จะเกิดมาเป็นคนนี้ เหมือนกับนั่นแหละ อะไรมันมากมายใหญ่โตที่มันเกิด สัตว์เดรัจฉานก็นับไม่ถ้วน หลายเพศหลายชนิดที่สุด เป็นปลวกเป็นมด มันส่วนต่ำที่สุด ส่วนสูงขึ้นมาก็ต้องเป็นงัวเป็นควาย เป็นสุนัขเป็นเป็ดเป็นไก่ เป็นสุกร ลองดูเสียสุกรนั่นน่ะเกิดมาอะไรกัน แต่ไหนแต่ใดเกิดมา เขาเลี้ยงให้อิ่มน้ำชำราญ สมบูรณ์บูรณ์นั้นก็เลี้ยงไว้เพื่อฆ่ากินเท่านั้น ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ถ้าเรามาเปรียบมันก็คนขี้เกียจ คนขี้เกียจนั่นน่ะ กินและนอนเหมือนกับสุกร บ้าน ให้ประกอบภาวนาทำความเพียรอะไรเลย บำรุงเนื้อหนังให้เติบโตขึ้นมาแล้วเข้าไปฆ่ากินเสีย ท่านอุปมาอย่างนะ เหตุนั้นคนเราเนี่ยมันยากที่จะมาเป็นคน สัตว์กำเนิดที่จะเกิดนั้นมันมากมาย นับเป็นล้านล้าน มนุษย์ นี่เป็นช่องเดียวเท่านั้นที่มาเกิดเป็นมนุษย์ จงรักษาตัวของตน เห็นจิตของตนทุกขณะ เราทำอะไรอยู่เดี๋ยวนี้ เราคิดอะไรอยู่เดี๋ยวนี้ เราพิจารณาอะไรอยู่เดี๋ยวนี้ เห็นจิตของตนอยู่ทุกขณะ จึงจะรู้เรื่องของเรา เพราะจิตมันเร็วที่สุด คิดโกรธคิดเกลียดคิดรักคิดชังคนนั้นคนนี้พับเดียว ไปแล้วหายแล้ว ไม่ทราบว่าเมื่อไหร่ไปแล้วแต่เมื่อไหร่ ถ้าเรารักษาตัวนี้แหละ สติตัวนี้แหละคุมจิตตัวนี้ได้อยู่ ตลอดเวลาอุปมาเปรียบเหมือนกับ เขาดักแย้ คอยอยู่ปากรูนั่น มันโผล่ขึ้นมาเวลาใดก็เห็นเวลานั้นน่ะ มันโผล่ขึ้นมาก็จับเอาเลย สัตว์ที่มีอยู่ในรูก็ต้องเป็นเช่นนั้น แต่หากเขาท่านพูดถึงเรื่องแย่ คำมันร้อนน่ะมัน อยู่ไม่ได้นานหรอก มันโผล่ขึ้นมา มันวิ่งลงไปรูนั่นมันอยู่ปากรูน่ะ คอยอยู่ไปเดี๋ยวก็โผล่ขึ้นมา จิตของคนเรามันยังร้ายกว่านั้นอีก มันคอยได้จะออกนอกลู่นอกทาง หากว่าเรา ทำมันกระดักแย่ก็จะเห็นมันทุกขณะมันคิดเกลียดคิดโกรธคิดรักคิดชังใครก็จะเห็นในขณะนั้น เมื่อเห็นมันเช่นนี้แล้ว จับตัวมันได้เลยทีเดียว มันก็จะอยู่ในบังคับของเราอยู่ใต้อำนาจของเรา ได้ชื่อว่า ฝึกฝนอบรมมันได้ มีใจไม่ใช่ของเราเสียแล้ว อบรมไม่ได้ อบรมได้เมื่อไรจึงเป็นของเรา อบรมตรงนี้แหละเสียก่อน จึงจะไม่เป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกาย จึงจะเป็นมนุษย์ จึงจะเป็นเทพบุตรเทวดาเป็นอินทร์พรหมต่อไปได้ ใครๆก็ต้องอบรมตรงใจนั่นแหละไม่อบรมที่อื่นหรอก ถ้าเราไม่อบรมก็มีใครอบรม ตนของตนต้องรู้ใจของตนเอง คนอื่นจะไปรู้ใจของเราไม่ได้ นี่แหละสามภพสามภูมิ อยู่ในที่เดียว เป็นได้ทั้งสามภูมิสามภพ ที่ท่านพูดกว้างขวางมากมายเหลือวิสัยที่เราจะตามไปรู้ไปเห็น เมื่อเราเห็นตรงนี้ก็เลยเห็นภพเห็นภูมิของเราแล้ว ในตำนานไม่ต้องไปกราบ เรากล่าวเธอพูดถึงตรงนี้แล้วหมดเรื่อง ภพสามภูมิสามอยู่ในนี้หมดเท่านี้ เอาละอธิบายนั่น